เงินเดือน 7500 ก็กู้ได้ กู้ไวได้เงินภายใน 1 วัน Xpress Loan จากกสิกรไทย ก็เป็นเงินกู้ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพียงแค่คุณมีรายได้มากกว่า 7,500 บาทเท่านั้น คุณก็สามารถกู้เงินได้แล้วนะ แถมถ้ารับเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรนะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวในการกู้เลย แถมอนุมัติไวมากกว่าปกติด้วยนะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ตามมาได้เลย
ยังไงรบกวนกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ทำให้ดูด้วยนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ในคอมเมนต์นะ
สำหรับสินเชื่อ Xpress Loan จากกสิกรไทยนะ ก็เป็นสินเชื่อเงินสดที่โอนเงินเข้าบัญชีทั้งก้อนเลยนะ โดยสามารถสมัครผ่านแอป K Plus ได้เลย ไม่ต้องไปธนาคารเลยนะครับ สะดวกมากๆเลย จุดเด่นของ Xpress Loan จากธนาคารกสิกรไทยเนี่ยก็คือเงินเดือน 7,500 ก็สามารถสมัครได้เลย ก็ถือว่าเป็นที่หนึ่งที่ยินดีรับคนที่เงินเดือนต่ำกว่า 10,000 บาทด้วยนะ และสำหรับคนที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรเนี่ยมากกว่า 7 เดือนขึ้นไปนะ ไม่ต้องยื่น statement เลยนะ เอกสารแสดงรายได้ก็ไม่ต้องยื่นนะครับ แถมยังสามารถรับการอนุมัติไวภายใน 15 นาทีด้วย นอกจากนั้นนะครับยังได้ดอกเบี้ยในอัตราพิเศษด้วยนะ คือบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าใครรับเงินเดือนเข้าธนาคารกสิกรเนี่ยสบายแน่นอน โกงมาก แต่อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเงินเดือน 7,500 เนี่ยเฉพาะมนุษย์เงินเดือนเท่านั้นนะครับสำหรับเจ้าของกิจการและอาชีพอิสระเนี่ยต้องรายได้มากกว่า 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ และบอกเลยนะครับ ผมลองสมัครดูแล้วผ่านแล้วด้วยนะ 1 วันได้เงินเลยเร็วมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดเอาที่เขาบอกนะเขาบอก 5 วันทำการนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกไว้นิดนึงนะเผื่อบางคนสมัครเราได้ช้าเดี๋ยวจะมาไว้ทีหลังไม่ได้นะครับ โดยรายละเอียดของสินเชื่อเงินด่วน Xpress Loan นะครับ ก็ผ่อนได้นานสุดคือ 60 เดือนนะ วงเงินอนุมัติสูงสุดถึง 5 เท่าของรายได้นะครับ ตามเกณฑ์ธนาคาร ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน บอกเลยนะว่าวงเงินตัวนี้เราเสียค่าภาษีอากรสแตมป์ 0.05 บาทด้วยนะ ก็ง่ายๆแล้วกัน ผมกู้เงินมา 10,000 บาทเนี่ย ผมได้รับเงินจริงๆอ่ะ 9,995 บาทนะ คือโดนไป 5 บาท นิดเดียว <laughs> โอเครับได้รับได้ โดยเราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของกสิกรนะ เพื่อไปลองคำนวณยอดผ่อนเบื้องต้นได้เลยนะครับ ใส่อาชีพและเงินเดือน จากนั้นให้เลือกวงเงินกู้ ระยะเวลาในการผ่อนเนี่ย ก็จะรู้ว่าเราต้องผ่อนเดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่นะ กติกาการสมัครสินเชื่อ Xpress Loan เนี่ยก็คือสัญชาติไทยอายุ 20-70 ปีนะครับเฮ้ยอายุถึง 70 ปีเลยนะ โหดมากเลยนะ แต่ต้องบอกนิดนึงนะว่าอายุเนี่ยคือรวมกับอายุที่ผ่อนด้วยนะครับ อย่างเช่นแล้วถ้าเราผ่อน 5 ปีเนี่ย เราต้องอายุไม่เกิน 65 ปีนะ เพราะบวก 5 ปีไปปั๊บเนี่ย แสดงว่าเราอายุ 70 พอดีนะ ต่อมานะครับรายได้ 7,500 บาทขึ้นไปอายุงาน 6 เดือนขึ้นไปมีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ เอกสารประกอบการสมัครนะครับก็จะมีเอกสารยืนยันตัวตนเช่นบัตรประชาชนบัตรประจำตัวข้าราชการรัฐวิสาหกิจและสำเนาทะเบียนบ้านเอกสารแสดงรายได้นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ก็บอกนิดนึงว่ากรณีรับเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไม่ต้องใช้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้รับเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรนะครับก็จะมีสลิปเงินเดือน1เดือนนะหรือหนังสือรับรองเงินเดือน หรือ50ทวีนะครับก็ไอ้พวกยื่นภาษีแหละ การสมัครก็สามารถกรอกข้อมูลให้เจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อกลับมาได้หรือเราจะไปสมัครใน K Plus เองก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งผมเนี่ยทำคลิปให้คุณดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองกู้เงิน Xpress Loan จากกสิกรทำให้ดูแบบละเอียดมือใหม่ก็ทำตามได้สำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะครับก็สามารถดูใน playlist หรือว่าดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะครับใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับก็จะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์นะและสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย